สวัสดี เอฟ ซี อาจารย์นอตตี้ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเนาะวันนี้อาจารย์นอตตี้ก็จะมาพูดถึงอ่าลอตเตอรี่นะครับ สิบหก สิงหาว่าอาจารย์เนี่ยจะไปเอาลอตเตอรี่ตัวไหนนะครับต้องต้องบอกก่อนว่าเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับไม่แอดเพื่อนไม่ทักไปหาโปรดระวังมิจฉาชีพนะครับเลขบัญชีมีแค่เลขบัญชีเดียวคือบจกนอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนะครับดูดีๆเด้อ อ่าไม่ใช่ชื่อผู้หญิงหรือชื่ออะไรในนามบุคคลไม่มีแอดมินแทนอะไรทั้งสิ้นมีแต่ผมตอบเองแล้วก็ผมไม่แอดเพื่อนไปหาใครไม่ทักไปหาใครใครดูคลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับณปัจจุบันเนี้ยเพจ Facebook เนี่ยไม่รู้แล้วแต่อารมณ์ไหนทุกคนมันปิดกั้นการมองเห็นทำให้เพจจริงอ่ะ อ่าเวลาโพสต์อะไรไปเนี่ยคนไม่เห็นหรอกคนจะไปเห็นแต่เพจปลอมแต่เพจปลอมนี่เปิดการมองเห็นนี่สูงมาก นะครับแล้วมิจฉาชีพนี่ก็ระบาด ขนาดเพจจริงโพสต์นี่มิจฉาชีพมันจะมาตอบเม้นก่อนเลยนะว่าไอ้ให้เข้ากลุ่มด่วนนะครับอาจารย์นอตตี้ให้เข้ากลุ่มนี้อย่างเงี้ยไม่มีนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับไลน์จริงอาจารย์มีแค่แอดห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที นะครับเนาะก็ต้องดูเลขบัญชีดูดีๆฮะให้ให้ระวังตัวเองเอานะครับเนาะอ่าให้ระวังตัวเองเอาแล้วก็ช่วงนี้แบบเยอะจัดนะครับแล้วก็เพจอาจารย์ปิดกั้นมากนะครับมีวันที่ยี่สิบเจ็ดนะเปิดการมองเห็นโพสต์ไปเนี่ยได้ทีละ สามหมื่น สี่หมื่น ไลค์ แล้ววันนี้วันวันนี้อัดคลิปเนี่ยวันที่หกสิงหารู้ไหมได้เท่าไหร่ ได้ยอดไลค์ไปสี่ร้อย จะบ้ากระมังนะครับนี่กำลังจะไปออกกำลังกายนะครับนั่งอยู่ในห้องนะครับกำลังจะไปออกกำลังกายเด้อ ใครที่บูชาวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นธูปเป็นอะไรนะครับอาจารย์ก็ มีออเดอร์ตกหล่นด้วยกำลังไล่เช็ค นะครับเนาะ ก็กำลังไล่เช็คไล่ส่งให้ก็ฝากเตือนฝากอะไรทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยแล้วก็ไม่รู้มันปิดกั้นอะไรเวลาลงคลิปอย่างนี้ไปเชื่อไหมมันมีวันเปิดกั้น เปิดวันเดียวก็คือวันวันที่ไลฟ์สดโอ้โหคนดูเยอะมากดูย้อนหลังหนึ่งล้าน หลังจากนั้นก็ปิดอีก แต่ Facebook อ่ะไม่ปิดแต่เพจอ่ะปิดครับยอดไลค์ตกแล้วแบบบางวันก็เปิดบางวันก็ปิดไม่รู้เป็นอะไรของพี่มาร์คนะครับฝากแก้ไขด้วยนะพี่มาร์ค นะก็ลอตเตอรี่นะครับอืมอันนี้อันนี้พูดเรื่องตัวของผมไปซื้อเองนะครับซื้อลอตเตอรี่ นะครับเสี่ยงดวงนะครับไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนนะครับเลือกได้ก็เลือกเลือกไม่ได้ก็ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วกันนะครับเนาะก็ เล่นให้ถูกกฎหมายนะครับลอตเตอรี่รัฐบาลไทยถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับอาจารย์จะไปซื้อลอตเตอรี่หลายคนถามอันนี้ไปซื้อเองนะครับใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ ไปไม่รู้นะว่ามันจะออกไหมนะครับอาจารย์ว่ายังยังคงมีสี่อยู่ อาจารย์ก็เลยจะไปหาสี่ห้า สี่แปดห้าแปดแล้วก็สี่ศูนย์นะครับลอตเตอรี่นะ แต่ก็ยังไม่ได้ไปหาในแอปเป่าตังเขาน่าจะเปิดแล้วนะครับสี่ สี่ห้า สี่แปด ห้าแปดแล้วก็สี่ศูนย์ สามตัวท้ายลอตเตอรี่เป็นสี่ห้าแปด สี่ สี่แปดศูนย์อะไรประมาณเนี้ยหรือสี่ห้าศูนย์อะไรประมาณเนี้ย ชอบสุดแต่เขาว่าสี่ห้ากับสี่แปดเป็นเลขออกยาก ถ้าออกยากเราก็เน้นสี่ศูนย์อีกอืมเนาะชอบ ลาวนอยอะไรอืมลาวนอยนี่ไม่ได้ลงนะครับช่วงนี้ไม่ได้ลงเลยนะครับลงแต่ลอตเตอรี่นี่แหละถูกกฎหมายเท่านั้นครับอาจารย์ว่ายังยังคงมีสี่อยู่ อาจารย์ก็เลยจะไปหาสี่ห้า สี่แปดห้าแปดแล้วก็สี่ศูนย์นะครับลอตเตอรี่นะ สามตัวท้ายลอตเตอรี่เป็นสี่ห้าแปด สี่ สี่แปดศูนย์อะไรประมาณเนี้ยหรือสี่ห้าศูนย์อะไรประมาณเนี้ย เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยมันเปิดการมองเห็นใครเห็นคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยขอให้โชคดีเฮงๆปังๆถูกรางวัลหนึ่งใครจะมาไหว้ปู่นะครับสำนักเปิดเหมือนเดิมอยากเจออาจารย์มาประมาณ บ่ายสองโมงครึ่งบ่ายสามแล้วกันที่ตำหนักปู่ใหญ่ออนอตตี้นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเจอที่ไหนทักทายกันด้วยครับรอวันกลับมาของเรานะครับฟ้าหลังฝนสวยงามกว่านี้ยังไงก็ถ้าเปิดการมองเห็นแล้วกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตไปวิ่งออกกำลังกายก่อนนะครับใครอยากได้ธูป นี่เดี๋ยวขึ้น ไอ ดี ไลน์ให้ แอท ห้าสามหก จี จี เค ที ดูเลขบัญชีนะครับชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับอืมใครบูชาแล้วก็ไอ้กลุ่มแท้นะเข้าฟรีอยู่แล้วนะครับใครที่ซื้อธูปอาจารย์ก็เข้ากลุ่มฟรีฟรีกลุ่มก็ไม่มีอะไรหรอกครับไว้คุยเล่นคุยหัวกันแค่นั้นแหละนะครับอย่าไปเข้ากลุ่มมิจฉาชีพเลยถ้ากดเข้าไปแล้วมันขายหวยปากไว้พนันกดออกเลยนะครับตอนนี้นะอ่า สาธุครับใครอยากได้ปู่เวทก็เดี๋ยวขึ้นไอดีไลน์ให้ครับอยากได้เสื้ออยากได้อะไรสวัสดีครับฝากกดแชร์คลิปนี้เลยครับใครแชร์ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับสาธุ